เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพูดคุยนะฮะกับ หุ้นน้องใหม่ IPO นะฮะโดยเฉพาะ
ครับ
พี่ๆทีมบริหารรวมถึงที่ปรึกษาทางการเงินด้วยนะครับ วันนี้มี2ท่านนะครับจะมาร่วมพูดคุยกันท่านแรกคือคุณกิติพงษ์พวงมาลา ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทกลุ่มสมอทองจำกัดมหาชนหรือ SMO และอีกท่านคือคุณสุริยานะครับธรรมธีรัตน์นะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Asset Pro Management จำกัดนะครับหรือว่าAPM นะครับที่เป็นที่ปรึกษาทางการเงินนั่นเองนะฮะสวัสดีครับพี่พงษ์พี่ออมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
คร
ครับ
สวัสดี
ับ
ครับ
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 อันดับแรกต้องให้กำลังใจพี่พงษ์ก่อน
อ่า
อ่า
นะฮะ สู้ๆนะครับพี่
ครับผม
ครับ
อืม
ถามคำถามแรกก่อนเลยผมว่าหลายคนเองก็ อยากจะรู้เหมือนกันว่า เข้าตลาดมาแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมฮะของสมอทอง
ในมุมของบริษัทก็ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่า เป้าหมายการระดมทุนในครั้งนี้เนี่ยเพื่อไปขยายกิจการนะครับ
อืม
แล้วก็เราหลังจากนี้เนี่ยก็คงดำเนินการตามแผนที่วางไว้ครับ
อื
ครับ
อืมครับ
ม
แผนที่วางไว้นะครับผมคือ1-2 3ปีเนี่ยครับผมวางไว้ยังไงบ้างครับผมจะเอาเงินที่ระดมทุนไปทำอะไรบ้างครับ
ครับ step แรกนะครับเราเป้าหมายอันดับแรกก็คือการขยายกำลังการผลิตก็คือเราจะ สร้างโรงงานใหม่นะครับที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับแล้วก็ ขยายโรงงานผลิตเมล็ดในนะครับแล้วก็ ชำระเงินกู้ยืมบางส่วนนะครับที่เหลือเราก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการครับ ยังเป็นไปตามแผนเดิมครับผม
ครับอืม
ครับ
อืม
ถามทางพี่ออมสักนิดนึงครับเพราะว่า ราคาหุ้นมันปรับตัวลงมาเนาะมันอาจจะต่ำจองสำหรับวันนี้เองเนี่ยในส่วนของ การวาง structure ต่างๆเรื่องของการถือหุ้นเองเนี่ย ของผู้บริหารส่วนใหญ่ล็อกทั้งหมดถูกไหมครับพี่
ก็วันนี้เนี่ยเราขอขอบคุณทางท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับสำหรับการระดมทุนในคราวนี้ของทางสมอทองนะครับแน่นอนเมื่อกี้ตอบเสริมพี่พงษ์ด้วยว่าการระดมทุนครั้งนี้เนี่ยเรากำหนดราคาที่ 5.4 บาทคิดเป็น PE 7 เท่านะครับซึ่งเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยยังมีส่วนลดอยู่ที่
อืม
9.8 เท่านะครับมีส่วนลดที่เหมาะสมนะครับสำหรับเรื่อง
อ๋อ
structure ในส่วนของผู้บริหาร 3 ตระกูลหลักไม่ว่าจะเป็นทางครอบครัวทาง พี่กิติพงศ์นะครับ พวงมาลาครอบครัวทางพี่หนุ่มเสกศักดิ์พิริเยศยางกูลนะครับครอบครัวทางคุณโจสันลิมหรือครอบครัวลำเนี่ย3หุ้นส่วนหลักล็อกอัพ 100% นะครับรวมถึงผู้ถือหุ้นรายย่อยอื่นก็ล็อกอัพเกือบหมดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าอยากให้นักลงทุนท่านมั่นใจว่าสิ่งที่สมอทองเนี่ยมุ่งมั่นตลอด
อืม
15 ปีที่ผ่านมาหลังจากเริ่มดำเนินการในวันแรกเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับรวมถึงปีหน้าเนี่ย ไม่ต้องรอเงิน IPO เนี่ยขยายโรงงานไปแล้วนะครับและจะเริ่มมีรายได้เนี่ยในไตรมาส
อืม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 
2 ปีหน้าเลยส่วนเงินที่ได้ในคราวนี้เนี่ย ก็กำลังดูและอาจจะมี โอกาสว่าติดตามข่าวดีในการสร้างโรงงานแห่งใหม่และน่าจะมีรายได้เข้ามาในปีปลายปี 70 ซึ่งต่อยอดการเติบโตของสมอทองอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของภาวะตลาดนะครับ
ครับ
ที่อาจจะวันนี้อาจจะไม่เอื้อเฟื้อนักแต่ที่เหลืออยากให้ท่านลงทุนมั่นใจได้ว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นหลักของสมอทองอยู่ครบถ้วนและล็อกอัพไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ครับอืม
งั้นถามทางพี่พงษ์นิดนึงครับว่าความได้เปรียบของสมอทองในธุรกิจของปาล์มน้ำมันของเราเนี่ยความได้เปรียบของเราคืออะไรครับ
กลุ่มสมอทองเรา ธุรกิจหลักเราคือเราเป็นโรงสกัดนะครับเราไม่ได้มีสวนแล้วก็ไม่ได้ทำโรงกลั่น
อืม
ฉะนั้น การขยายกำลังการผลิตหรือว่าการสร้างโรงงานใหม่เนี่ยเราก็จะไปในแนวราบนะครับก็คือทำสกัดเหมือนเดิม
ครับ
นะครับการสกัดเหมือนเดิมก็คือซื้อปาล์มจากเกษตรกรมาผลิตเป็น CPO
อ่า
เป็น CPO ส่งไปขายที่โรงกลั่น นะครับโรงกลั่นเนี่ยก็มี2กรณีก็คือทั้งพลังงานแล้วก็ทั้งบริโภคทั้ง2 ส่วนนะครับและส่วนที่3ก็คือการส่งออกไปขายอย่างต่างประเทศถ้าตลาดไหน
ครับ
ดีกว่าเราก็จะส่งไปที่ตลาดนั้นครับ
อื
อืม
มครับนั่นหมายความว่าเราปัจจัยความเสี่ยงของเราคือมีน้อยถูกไหมฮะ
คือการ ความเสี่ยงถ้าพูดถึงเรื่องความเสี่ยงของธุรกิจสกัดนะครับในอดีตเนี่ยเราพึ่งพาตลาดในประเทศนะครับแล้วก็โดน
ครับ
เรียกว่าการควบคุมราคาของ ภาครัฐก็แล้วกันนะครับว่าไม่ราคาสูงเกินไปการซื้อวัตถุดิบไม่ราคาต่ำเกินไป
อืมอืมอืม
แล้วก็พึ่งพาตลาดเดียวนะครับซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยการใช้ภาคพลังงานภาคขนส่ง ที่เรียกว่าไบโอดีเซลเนี่ยก็มีการลดน้อยลงนะครับจากอดีต
ครับ
B10 มา B7 B5 แล้วก็ปัจจุบันเป็น B3 เนี่ยก็ถือเป็นความเสี่ยงนะครับแต่ว่าเราก็ได้แก้ปัญหาเหล่านั้นโดยการขยายตลาดส่งออกมากขึ้น นะฮะ จะเห็นว่าปี 68 เนี่ยเราส่งออกมากถึง 60% มากกว่า
อืม
อืม
60% นะครับจากอดีต
ครับ
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ระดับ 10% 20% แล้วก็ 40% ครับ
อืม
ครับ
ถือว่าเราแก้ไขความเสี่ยงตรงนั้นไปเรียบร้อยหมดแล้ว
อื
ครับ
ครับ
อืม
ม
ก็เสริมทางพี่พงษ์นิดนึงอะครับว่าจริงๆเนี่ยข้อมูลของทางสมอทองเนี่ยอย่างที่พี่พงษ์ได้เรียนเล่าไปนะครับว่าการส่งออกตั้งแต่ปี 65 เนี่ยเริ่มจาก 10% จนต่อเนื่องมาจนถึงปี 68 ครึ่งปีนี้เนี่ย 60% เนี่ยมันสะท้อนมาถึงอัตรากำไรสุทธิที่ในปี 65 เนี่ยในระดับ 1% กว่านะครับ
ครับ
ขยับขึ้นมาเนี่ย ด้วยกลยุทธ์ที่ทางบริษัท ได้ดำเนินการตลอดมาคือการ
อืมอืมอืม
เร่งการส่งออกเพื่อ capture โอกาสนะครับทำให้ตัวกำไรสุทธิเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอยู่ในระดับ 10% ในครึ่งปีนี้นะครับรวมถึงเนี่ยการส่งออกในปัจจุบันเนี่ยส่งออกเกิน ระดับ 60% นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นตัวสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของทางสมอทองเองนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยตัวสมอทองเนี่ยยังมีนโยบายการจ่ายปันผลในระดับ 50% ของไม่น้อยกว่า 50% ของกำไรสุทธิในแต่ละปีนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของทางหุ้นสมอทองนะครับ
อื
ครับอืม
มครับคือถ้าเกิดดูจากตัว filing เองเนี่ยดูรายได้ปีนี้เนี่ย เกินเกินครึ่งของปีที่แล้วไปแล้วนะพี่นะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือ ขออนุญาตเสริมทางพี่พงศ์ครับว่านอกจากรายได้เนี่ยที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับกำไรเนี่ยของครึ่งปีนี้เนี่ย519 ล้านโดยประมาณนะครับ
โอ้โห มากกว่าปีที่แล้ว
ซึ่งมากกว่ากำไรของปีที่แล้วเนี่ย2567 ทั้งปีไปแล้วนะครับ
ครับ
2567เนี่ยกำไรประมาณ259 ล้านมากกว่า2เท่าตัวโดยประมาณนะครับในขณะที่ 6เดือนเทียบ6เดือนเนี่ย
อื ม
ของปี67เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ120กว่าล้านเนี่ยปัจจุบันเนี่ย6เดือนของ68เนี่ย519 ล้านเนี่ย เทียบกันเนี่ยโตขึ้น3เท่าตัวหรือ 300% โดยประมาณนะครับซึ่งก็คือเสน่ห์ของทางสมอทองในการเติบโตของกิจการรวมถึงบริษัทเนี่ย
อืม
มีการลงทุนล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่ปี67ก็คือขยายกำลังผลิตนะครับแล้วก็เริ่มเข้าสู่ รับรู้รายได้ในปี68ในปีนี้แล้วก็ส่วนของโรงงานใหม่ขอโทษครับลายผลิตใหม่ของโรงงานเดิมที่พนมเนี่ย
ครับ
ก็จะแล้วเสร็จในไตรมาส2ปี68 69ขอโทษครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต่อยอดการเติบโตของสมอทองต่อเนื่องเลยครับ
ครับ
ครับอืม
อืมอืมอืม
ครับงั้นปัจจุบันสมอทองมีกำลังการผลิตเท่าไหร่แล้วก็วางเป้าไว้ในอนาคตจะเพิ่มกำลังการผลิตเท่าไหร่อะครับ
ปัจจุบันเรากำลังการผลิตทั้ง4โรงเนี่ยอยู่ที่240ตันต่อชั่วโมงครับ แล้วก็ต้นปีนี้เนี่ยจะกลายเป็น215ตันครับ315ตันต่อชั่วโมงนะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากระดมทุนในต้นปีหน้าเนี่ยเราขยายกำลังการผลิต เพิ่ม ก็คือสร้างโรงใหม่นะครับจะตัวเลข กำลังการผลิตติดตั้งเนี่ยตัวเลขจะแตะใกล้ๆ400ตันต่อชั่วโมงครับ
อืม
ครับ
อืม
ถ้า
อืม
ครับ
คิดเป็นเดือนเป็นปีตกประมาณเท่าไหร่ได้อะครับ
เวลาเรานับกำลังการผลิตของเครื่องจักรเนี่ยเราจะนับกำลังการผลิตติดตั้ง
อ๋อ
ต่อชั่วโมง
อ
นะครับ
ืม
อธิบายอย่างนี้ว่า ธุรกิจปาล์มเนี่ยเป็นธุรกิจเกษตร
ครับ
นะครับ ประเทศไทยเนี่ยปลูกปาล์มประมาณ6ล้านกว่าไร่
อืมครับ
อืม
ฉะนั้น ผลผลิตต่อปีเนี่ยประมาณ 18-19 ล้านตันต่อปี นะครับถ้ามาหาร12เดือนก็คือตกประมาณล้านเศษ
อืม
อื
ต่อเดือน
มอืม
ครับ
ถูกไหมครับแต่ว่าข้อเท็จจริงสินค้าเกษตรเนี่ยจะมีฤดูกาล
อืมอืมอืม
ก็คือช่วง low season ก็คือช่วงที่ปาล์มออกน้อย
ครับ
นะครับ medium season ก็คือออกปานกลางแล้วก็ high season ก็คือปาล์มออกมากนะครับ
อืมครับ
ช่วง low season เนี่ยออกประมาณสัก 800,000 ตัน 700,000 ตันหรือ 900,000 ตันต่อเดือนนะฮะแต่ว่าพอ high season ปุ๊บเนี่ย ถึง2ล้านตัน หรือ2ล้านกว่าด้วยต่อเดือนฉะนั้นเวลาเรานับกำลังการผลิตเนี่ยเราจะนับว่าเครื่องจักรเราเนี่ยผลิตได้สูงสุดเท่าไหร่ติดตั้งไว้เท่าไหร่
อืม
นะครับสมอทองเองเนี่ยปัจจุบัน240จะกลายเป็น315และจะกลายเป็น300ปลายๆเกือบ400ตันนะครับเวลาเรานับเราจะนับอย่างนี้เราจะไม่นับว่าปีหนึ่งกำลังการผลิตเท่าไหร่ไม่ได้นับอย่างนั้น
อืม อ
อืมอืมื
ครับอืมครับ
มครับ
ถามแบบคนไม่รู้นิดนึงครับพี่พงศ์พี่ออมครับ ตัวรายได้กำไรที่เพิ่มขึ้นในปีนี้ที่เมื่อเทียบกับปีที่แล้วโอ้โหถือว่าโตเป็นเท่าตัวเลยเนี่ยมันเป็นเพราะ palm fever หรือมันเป็นเพราะอะไรฮะ
จริงๆเป็น3ปัจจัยนะมารวมกันนะครับเป็นหลายปัจจัยรวมกันก็คือปัจจัยแรกก็คือเป็นเรื่องของฤดูกาล
ครับ อืม
ที่อยู่ในช่วง Q2 Q3 ช่วงนี้เป็นช่วงของ Peak Season
ครับ
นะครับ Peak Season ก็คือสมการเดิมก็คือ Demand Supply ถ้าของออกเยอะราคาก็จะถูกลง
อ่า
อืม
นะครับแล้วก็ เราได้ซื้อโรงงาน สาขาชุมพรก็คือ AL Palm
ครับ
มาในปี57 67นะครับแล้วเราก็ปรับปรุงเครื่องจักรแล้วก็มาเดินเต็มกำลังการผลิตเนี่ยในปลายปี67นะครับแล้วก็เดิน68เนี่ยเดินทั้งปีเลยจะเห็นว่า
อืม อืม
รายได้ จากเดิมเนี่ยเคยปีหนึ่งเนี่ย 5,000 6,000 ล้าน
ครับ
พอมาเป็นปี68เนี่ยกระโดดขึ้นมาเลยเพราะมันมีโรงงานผลิตเพิ่มมาอีกแคปหนึ่ง
ใช่ อ๋อ
ดังนั้น ไอ้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้น ยอดขายเพิ่มขึ้น มาจิ้นก็เพิ่มขึ้นตามมาด้วย
อืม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 
นะครับ สองส่วนแล้วนะครับ High Season กับกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นส่วนที่ 3ก็คือเราส่งออกต่างประเทศมาประมาณ4ปีแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยประมาณ
ครับ ครับ ครับ
10% เพิ่มเป็น 60% ในปี68ดังนั้นตลาดส่งออกเราทำได้ดีขึ้นลูกค้าเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับเราขายต่างประเทศมากขึ้นทำให้เรามี margin สูงขึ้นด้วย นะครับฉะนั้นมันเป็นการ เข้าฮอต3ตัวก็แล้วกัน
อืมครับ
ครับ
เป็นการ
อืม
ก็
เข้าฮอต3ตัวนะครับแล้วก็ ถามว่าแล้วมันจะยืนสภาพอย่างนี้ได้ไหม
อ่า
ต้องบอกว่า1กำลังการผลิตติดตั้งเนี่ยติดตั้งแล้วลดไม่ได้
อ
อื
ื
ม
เครื่องจักรมีละลงทุนไปแล้วนะครับมันลดลงไม่ได้มันจะอยู่อย่างนั้นแหละ
ม ครับ
2สิ่งที่ตามมาคือกำลังการผลิตสูงขึ้นยอดขายก็คือสูงขึ้น
ครับ
นะครับจะเห็นว่าปีนี้68เนี่ยตัวเลข forecast เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 9,000 ล้านบวกลบ นะครับซึ่งปีหน้าก็คงจะอยู่ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
ครับครับครับ
ครับครับ
ฉะนั้นตอบโจทย์ตอบคำถามเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเอ๊ะไอตัวเลข Q2 กำไร ก้าวกระโดดมันเกิดจากปัจจัยอะไรนะอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นี้คือ3เข้ามา3ตัว
อ่า ครับ ครับครับเมื่อกี้ทางพี่ออมจะว่าไงนะฮะ
3ช่องทางนะครับ
อ๋อเสริมทางพี่พงษ์อะครับว่าในส่วนของสถิติอย่างที่พี่พงษ์เรียนแจ้งฮะว่าเมื่อกี้คือสิ่งที่บริษัทได้ทำรวมถึง ตัวเข้าฮอต3ตัวเนี่ยแต่ถ้าในเชิงของสถิติเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยที่ผ่านมาบริษัทขายน้ำมันปาล์มดิบนะครับเอาปาล์มเข้าผลิตเนี่ยและ
อืม
อืม
ขายเนี่ยเข้าผลิตประมาณปีละ 7-8 แสนตันปีนี้ครึ่งปีแรกเนี่ยเนื่องจากเราซื้อโรงงาน AL เนี่ยก่อน IPO แล้วก็เริ่มรับรู้ปีนี้เนี่ยเฉพาะครึ่งปีเนี่ยผลิตไปแล้วร่วมๆ 700,000 ตันแล้วนะฮะ
ครับ
เมื่อก่อนทั้งปี
ครับ
800,000 ปีนี้ครึ่งปีเนี่ย 678,000 ตันนะครับ
โอ้เกือบเท่าทั้งปีที่แล้ว
เป็นน้ำมันปาล์มดิบนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยขายอยู่ประมาณ 150,000 ตันบวกลบปีนี้ครึ่งปีขายไปแล้ว 110,000 ตันอันนี้ในเชิงของสถิตินะฮะ
ครับ
พอปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับบริษัทมีมาจิ้นจากการส่งออกอย่างที่พี่พงษ์เรียนเล่าให้ฟัง ที่สำคัญ fixed cost บริษัท manage และ control
อ่า
ทำให้สุดท้ายเนี่ยโดย GP ที่ใหญ่ขึ้น fixed cost การเพิ่มโรงงานเพิ่มขึ้นไม่ทำให้ fixed cost โตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยมันเลยเป็นผลกระทบที่ทำให้อัตรากำไรสุทธิเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก 4.8% ในสิ้นปีที่แล้วเป็น 10% ใน 6 เดือนนี้ครับ
อ
อื
ื
ม
มครับ
แล้วก็
ได้ทั้ง P และก็ Q
ในส่วนของ ในเร็ววันนี้นะครับไม่กี่วันเนี่ยน่าจะเป็นการประกาศงบไตรมาส 3 ก็อยากให้นักลงทุนติดตามนะครับก็น่าจะ
อ่า
เห็นการเติบโตของผลการดำเนินงานที่
ครับ
น่าสนใจของทางสมอทองนะครับ APM เราเชื่อมั่นในส่วนของหุ้นน้ำดีสมอทองนะครับ
ครับ
การเติบโตที่ดีผู้บริหารทั้ง 6 ท่านที่เป็นอเวนเจอร์เข้มแข็ง นะครับแล้วก็มีความตั้งใจรวมถึงมีการ นโยบายการจ่ายปันผลที่ สวยนะครับที่มากกว่า 50% ก็เป็นอัตราที่น่าดึงดูดใจนะครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ น่าสนใจของหุ้นสมอทองอยากให้ท่านทุนท่านติดตามครับ
แจ้งงบ Q3 วันไหนนะครับผม
งบ
ครับ
Q3 ออกเมื่อไหร่นะครับพี่ออม
อะไรนะครับขอโทษครับ
ออกวันไหนนะครับ
งบ Q3 ต้องออกมาไม่เกิน15พฤศจิกายนครับก็น่า
อ่
อ๋อ
จะเร็วๆนี้แล้วครับ
า
11
ผมพูดตาม
<laughs>
12 13 14ก็คือภายในวันศุกร์นี้แล้วกัน
เกณฑ์ก่อนแล้วกันนะ
อาทิตย์นี้แหละอาทิตย์นี้แหละได้รู้เรื่อง
สัปดาห์นี้แหละ
อาทิตย์นี้
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ครับครับครับ
ครับ สุดท้ายนี้ครับพี่พงศ์ครับอยากจะให้ฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงเรื่องทิศทางธุรกิจเอ่ย เรียกว่าอะไรนะธุรกิจปาล์มมันยังโตได้ต่อมากน้อยแค่ไหนยังไงรวมถึงในมุมมองของหุ้นของสมอทองด้วยครับ
ปาล์ม
ครับ แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ในเรื่องของธุรกิจปาล์มยังโตต่อเนื่องนะครับในตลาดโลกมีความต้องการปาล์มมากกว่า 75-78 ล้านตันนะครับ
โอ้
ประเทศไทยผลิต CPO ได้ทั้งปี ทั้งประเทศรวมกันนะครับ3ล้านตันเท่านั้นเอง
เสี้ยวเดียวเอง
ใช้ บริโภคสัก1ล้านตันใช้พลังงานเสีย1ล้านตันแล้วส่งออกไปขายต่างประเทศ1ล้านตันเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับการส่งออก1ล้านตันไปให้ต่างประเทศที่มีความต้องการมากกว่า70กว่าล้านตันนั้น ยังมีรูมมีความต้องการ อีกเยอะครับในตลาดโลก ยังปาล์มธุรกิจปาล์มยังเติบโตไปได้อีกไกลนะครับส่วนตัวบริษัทกลุ่มสมอทองนะครับ SMO อายุบริษัท15ปีนะครับ
อืม
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความยากลำบากมา เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้เติบโตแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งนะครับการได้เงินระดมทุนในครั้งนี้เนี่ยเพื่อไปขยายกิจการนะครับเราสร้างโรงงานใหม่ที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับเพื่อขยายแคป
ครับ อืม
กำลังการผลิตเพื่อเพิ่มตลาดส่งออกให้มากขึ้นครับซึ่ง ภาพลักษณ์ของบริษัทหลังจากนี้ผมมองว่าเป็นได้ทั้ง growth stock นะครับหุ้นที่มีเติบโตทั้งยอดขายและกำไรและ dividend stock นะครับคือปันผลนโยบายปันผลไม่น้อยกว่า 50% ของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายและเงินสำรองครับผม
อืม
ครับ
อืม
อืมอ่ะ
ครับในฐานะ
ทางพี่ออม
พี่ออมในฐานะ FA ก็ให้ตอกย้ำสมอทองหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับผม
อ่า
สุดท้ายในมุมของทาง APM นะครับเรามั่นใจและเราก็เชื่อมั่นในหุ้นสมอทองนะครับเป็นหุ้นน้ำดีที่ทางพี่พงษ์เดียเล่าให้ฟังแล้วว่ากำลังเติบโตนะครับมีแผนเติบโตที่ชัดเจนนะครับเป็นคนหนุ่มอายุ 15 ปีกำลังมีแรงวิ่งรวมถึงในระหว่างทางยังมีการจ่ายปันผลที่เหมาะสมในอัตราที่ 50% ของกำไรสุทธินะครับก็อยากให้นักลงทุนเนี่ย ท่านไหนยังไม่มีก็ยังอยากให้ติดตามนะครับแล้วรอข่าวดีในอีกไม่กี่วันนี้สำหรับงบในไตรมาส 3 นะครับก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ครับอยากให้มั่นใจในหุ้นสมอครับหุ้น SMO ครับ
อืมโอเค
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่พงษ์แล้วก็พี่ออมมากนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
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 ครับ
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับ